ครับ ฝรั่งอายุ4 เดือนครับผมไส้แดงครับผม ไร่ เพชรบุรีรัมย์ครับผมเป็นฝรั่ง สายพันธุ์ไต้หวันครับผมพันธุ์เฟิร์นหงมี่ครับผมพันธุ์ดกครับสวนเรานี่คือเป็นกิ่งตอนครับผม อันนี้ เด็ดทิ้งไปก่อนเนาะพอดีเห็นก็เด็ดทิ้ง มาถางหญ้าครับผม ถางหญ้าแล้วก็ บำรุงต้นใส่ปุ๋ยวันนี้ สวัสดีครับขอสัมภาษณ์เจ้าของสวนหนะครับผม โอ้โห ขยันจริงๆ โอ้ก้มหน้าก้มตาทำอย่างไรนะครับผม
ฝนตก
<laughs> ฝนตกแล้วครับยังไม่หยุดเลยนะเนี่ยโอ้ย กินข้าวกินปลาหรือยังครับเนี่ย เนี่ย คนงานเนี่ยก็สาวๆนี่ก็ได้มาจากภาคเหนือ แถวภาคเหนือเนี่ยขยันขยันครับ เขตเหนือเนี่ยขยันมากเลยครับถ้าเป็นคนลาวเนี่ยขยัน โอเคถอนหญ้าถอนอะไรครับผมวันนี้ วันอาทิตย์ ผมเองก็จะมาขอดูงานที่นี่ครับสวน เพชรบริสุทธิ์ครับก็เพชรบุรีรัมย์ครับผมอยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ พอดีเจ้าของสวนชื่อเพชรครับผมนั่นแหละก็เลยตอนแรกก็คิดว่าจะตั้งชื่ออะไรดีเนาะตอนแรกก็จะชื่อว่า ไร่ลุงพลก็ยังไงยังไงอยู่ก็เลยเอาชื่อ ไหนก็ได้ก็ไม่สำคัญอยู่ที่ รสชาติแล้วก็คุณภาพของสวนแต่ละสวนดีกว่า เดี๋ยวถ้ามันดังขึ้นมา ลูกค้าติดใจค่อยใส่ชื่อใหม่ก็ได้ เป็นฝรั่ง สายพันธุ์ไต้หวันนะครับผม เฟิร์นของมี่ อันนี้อายุ4 เดือนครับผม4 เดือนนะครับเรายังไม่ไว้ลูกครับผม วันนี้ถางหญ้ากันนะครับผมเพราะว่าหญ้ารกหน้าแล้ง เราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าเนาะ ก็ทำแบบอินทรีย์ มีคนสนใจกิ่งพันธุ์แล้วก็ มีขายครับมีขายครับเพราะว่าเป็นกิ่งตอน เรา ได้พันธุ์มาจากสายพันธุ์ ของ ครับผมกำลัง เป็นวันอาทิตย์วันหยุดครับกำลังได้หญ้าครับผมได้หญ้าโคนต้นให้สะอาดเพราะว่าอย่างน้อยก็กันพวกแมลงได้ครับผม เราจะพยายามไม่ฉีดสารเคมีครับไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า วันนี้อากาศดีครับ โอ้ พามา ทำสวนฝรั่งกันนะครับ ดูแลต้นฝรั่ง ปกติแล้วเราก็ทำงานประจำด้วยครับ แต่ว่ามีเวลาว่างแค่เสาร์อาทิตย์ตอนเย็นช่วงเช้า กับการปลูก130ต้นก็ถือว่าดูแลได้ครับ ผมไม่ยากครับ แรกๆก็คิดว่ามันดูแลยากอะไรเงี้ยก็เลยทำไปก็ มันก็จะมีตารางเวลาของเราเองว่าเราจะทำงานอะไรก่อน แล้วก็ไปทำงานประจำก็ยังได้ครับผม ตอนแรกก็คิดว่าจะปลูกเสริมครับปลูกเป็นอาชีพเสริมก็ตอนนี้ก็ เริ่มจะมีแม่ค้ามาติดต่อบ้างอะไรบ้างก็รู้สึกว่าก็ยังดีที่มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว เล็กๆครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ ส่งข้อความการ สอบถามการปลูกได้ครับผมเรายินดีให้คำปรึกษาครับผม เป็นฝรั่งปลูกฝรั่งไส้แดงแล้วก็เป็นมีฝรั่งกิมจูไส้ขาวก็มีครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวฝั่งนี้ก็เป็น ฝรั่งกิมจูไส้ขาว ตัวนี้จะเป็นหงเป่าซือครับ หงเป่าซือไส้แดงครับ กำลัง ออกดอกช่อสวยด้วย นี่ครับ ตัวนี้อายุ8 เดือนแล้วครับ ฝรั่งไอ้หงเป่าสือ ก็เราจะใส่ปุ๋ยทุกๆ15 วันครับผม หรือใครไม่ว่างก็ใส่เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้ครับ ตัวนี้จะเป็นฝรั่งสวนอินทรีย์ครับผมส่วนมากเราจะใช้ทาง ชีวภัณฑ์ในการฉีดพ่นหรือการหมัก เป็นน้ำหมักซะมากกว่า ครับสนใจอยากได้กิ่งพันธุ์ เรามีขายครับผม แล้วก็ เป็นกิ่งตอนที่เราตอน ที่ต้นครับ